ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลนะ อิทังบุญญาพลัง
อิทังบุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศล
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกิน
ที่เคยล่วงเกิน
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพญายมราช
และพญายมราช
ได้โปรดโมทนา
ได้โปรดโมทนา
ได้โปรดเป็นสักขีพยาน
ได้โปรดเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศล
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
พึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณ โอกาสนี้
ณ โอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ก็ขออานุภาพแห่งพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ และพระเทวตานุภาพทั้งหลาย อานุภาพที่เธอทุกคนมีจิตเลื่อมใสในคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ อานุภาพแห่งความกตัญญูกตเวทิตาที่เธอมีใจเมตตาต่อบุคคลที่เป็นที่รักของเธอ อานุภาพแห่งความตั้งใจรักษาศีลและเจริญภาวนา อานุภาพแห่งการตั้งใจรักษาจิตใจของเธอให้ผ่องใส ขออานุภาพเหล่านี้ที่เธอได้กระทำไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจงมาเป็นอานุภาพที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ยังให้ความปรารถนาแห่งเธอทั้งหลายที่ตั้งสัจวาจาธิฐาน ว่าธรรมใดที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุธรรมแล้ว ธรรมใดที่พระขีณาสพเจ้าคือพระอรหันต์ทั้งหลายได้บรรลุธรรมแล้วก็ดี ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันอย่างง่ายดายโดยฉับพลันทันที และความปรารถนาใดๆที่เธอต้องดำรงชีวิตอยู่ในความเป็นมนุษย์ อันยังประโยชน์ให้เธอทั้งหลายมีความคล่องตัวราบรื่นปลอดโปร่งในทุกเรื่องทุกสิ่งทุกประการ ยังความเบิกบานให้ใจของเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่กับใครจงได้รับความเมตตารับความปราณีจงได้รับความเอ็นดูยินดีจากบุคคลทั้งหลายแม้แต่สัตว์ทั้งหลายแม้แต่เทวดานางฟ้าพรหมและพระอริยะแม้แต่อมนุษย์ทั้งหลายก็จงได้รับเห็นเธอด้วยความรักความเมตตาความเอ็นดูปราณีต่อเธอในทุกสถาน ยังให้สรรพทุกข์ทั้งหลายก็ดีสรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์สรรพอันตรายใดๆจงได้ห่างไกลตัวของเธอด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีที่ได้กระทำในครั้งนี้หรือคราใดก็ตาม จงมีอานุภาพมากมาย ที่ได้กระทำไว้จะกลายเป็นตบะอันแก่กล้า กลายเป็นกำแพงแก้วทั้ง9ประการปกป้องคุ้มครองไม่ให้อกุศลใดๆมีอิทธิพลทำลายความสุขกายสุขใจของเธอ และด้วยอานุภาพแห่งความดีที่เธอได้กระทำเช่นนี้สิ่งใดที่เป็นความปรารถนาแห่งเธอในปัจจุบันชาติเพื่อยังประโยชน์แห่งตนและบุคคลที่เป็นที่รักถึงพร้อมถึงความสุขแล้ว ขอแรงอธิษฐานสัจวาจาที่เธอตั้งเจตนาด้วยความบริสุทธิ์เช่นนี้จงสมผล บริบูรณ์สมบูรณ์นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกคนเทอญ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนราโสนยะถา มณิโชติราโสนยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรา โยสุขีที่คายุโกภวะอภิวา ชนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัชชันติ อายุวันโนสุขังพลัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
โมทนาทุกคนนะ เดินทางก็กลับด้วยความปลอดภัยนะราบรื่นนะ ถึงบ้านก็รวยๆกันเลยนะ